ป้าดงูในมันตัวใหญ่แท้เฮ้ยป้าดทั้งปลาไหลทั้งงูพี่น้อง
ปื๊ดรัวลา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 พี่น้องเอ้ยแม่มาเนี่ย อ่าสวัสดีครับสวัสดีสีเศร้าๆเด้อพี่น้องเอ้ยมันบ่เศร้าดอกแต่มันครึ้มซื่อๆ
จ้าแม่น้องวันศิลป์
ปลาตัวมันคือมัดผมคืออันคิโนสุเกะแท้
จักละ
บุ้ยเมียเจ้าของก่อนนะ
สวัสดีจ้าแม่น้องไฟจ้า
อ้าว
แต่โดนๆมาหยอก
จ้าแม่น้องไอจ้า
เอาไปเห็นกล่องก็บ่ยองหรอกว่า <laughs> ย้อนว่าเห็นกล่องนี่ล่ะ
กล้องเราจะบ่ได้ย่อง
เอามื้อนี้ครับพี่น้องมีหมายเด้อหมายเด้อสาวนุ่นนี่เจ้าบาทกว่าพี่รุ่น
ห้าร้อย
ฮะหน่วยนี่แหม
ห้าร้อย
เอาหือพนักกาแฟว่า โอ้ยเว้าถือคือบ่ถือก็ฮะ
เอากะทิวันกาแฟกะมา
โอ้ย เออถามว่าสาวนุ่นนี่จักบาทบ่ย่างกายบ่อื้ออีโลด หารุ่นกันพี่น้องมื้อนี้สิมาโจมครับมีเหอะอยู่มื้อนี้ประมาณสองเหอะสองฝาดแล้วพี่น้อง สิได้กินสวยบ่เฮามื้อนี้รุ่นซอยกันครับสาวน้อยนี่ปีกายกับพี่น้องกันที่คงจำได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละครับบ้าวปุ้ยได้เมียก้อนหมู่นอนสาวน้อยนี่ล่ะมีอดีตครับอืม เออบ่เว้าไปดอก อืม
บอกว่ามันมันสะเทือนใจข่อย
อ่า นี่แหละครับสองฝาดนี่แหละครับนี่ประมาณ สองเทียบบ่สองกับสามนี่แหละพี่น้องนี่ เอาลองเบิ่งครับพี่น้องมื้อนี้สิได้บ่ได้สิหมานบ่หมานเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เอาลองเบิ่งลองเบิ่งสารวันนี้ห้าร้อยบาทครับพี่น้องมื้อ ติดตามต่อไปครับพี่น้องว่าสิได้กินใส่สวยบ่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ไม่ใช่ตู้สิมาบ่มื้อนี้
สวัสดีจ้าดีจ้าเป็นโอเปอเรเตอร์
โอ้เราบ่ได้มาติ เอาปล่อยให้สามสาวพี่น้องยองให้ง้อมไปเลยกุ้งนี่
ฝันว่าหุ้งสุกเป็นจะแซ่บจังหยัง
เด้อพี่น้องบัดนี้มาจมปลาน้ำกันเด้อเอาลุงนุ่นมา
สารบ้านหน่อยครับ
วางสันติบ่แม่นสวัสดีน้ำหมู่ติ
โจมปลากันเฮามื้อนี้
เรามาแตะกอนหมู่พุ่น
ผมมาแตะกอนก็มาผู้เดียวมากับลูกสาวล่ะ
อืม
รถติดพอ
เอากาแฟปุ่น
มากับลูกสาว รถติดโอ้ยผมบอกให้ลูกยมไทยให้ ไปนั่งหนาบับหมดโอ้ยลูกเลย
มาถามหมู่แตะโดนๆพุ่นน่ะพี่น้อง เรามาแตะกอนหมู่
เป็นได
เป็นจังไดบ้าปุ้ย ฮะเลิกติ เลิกติ
โอ้ยเจ้าลงมาเตรียมหมอน้ำบ่มีเลย
มื้อนี้ลงบ่ได้มื้อนี้ลงบ่ได้ อย่าใส่ลงเถอะมื้อนี้
สิวางซะ
เอาซะเอาซะมื้อนี้
ขาเหยียบล่างได้
ผู้ใดเล่นน้ำก็เล่นซะเด้อมื้อนี้อุ้ยไม่หยังนะพี่น้อง
ทางปูกัน
แต่ว่ามันเย็นดีเด้เนาะ พี่น้อง เป็นแต่เย็นดีอยู่
โอ้ยลงหันนี่ก็พอแล้วเด้อ
เอา มันเป็นตะหนักเอาออกซะแม่มันสินั่น อย่ายาวออกซอย อ่ะพี่น้อง มันลุ้นน้ำกันเด้อพี่น้องว่าฝาดนี่เขาสิได้หยังบ่ แต่ว่าเป็นตามีปลาไหลเด้อเนาะ หญ้า
ปลาไหล
ปีปีกายเฮาไม่หยังแม่มันสิ <laughs> มาย่านดอกบักนั่น <laughs> หอยหวานหอยหวาน
หอยหวาน
หญ้าค่อยบาดขาขาวข่อยมันโดด
โอ้ย เห็นบาดจักน้อยเนี่ยเถาะ
บอกแม่วันศิลป์ซื้อครีมให้ดอกว่าปุ๋ย
เอาซื้อขี้มันกันอันขาอันบาดได้อยู่ติ
กันได้ตัว
เดี๋ยวเสียลุ่มเด้คือไม่ถูก
<laughs> เสียหลุมก็มีตู้ติ โอ้ เอาเสียหลุมมาทาขาแทนติ
เดี๋ยวปาดกินข้าว
เดี๋ยวพี่น้องซอยกันจะเข้ากันเด้อจ้ะ ใส่แม่มาสิน
นั่นล่ะ
ปลาไหลอ่ะ
ปลาไหลอยู่ในหั่นล่ะ
โอ้ย มันก็สิอยู่ในพงหญ้านี่แหละเนาะในอันนี้หญ้านี่
โอน
ย่าว่า
มันมาจอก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 
เตรียมคุไว้แล้วเด้อ พี่น้องเอ้ย
เอาว่างก่อนก็ได้
<laughs> เตรียมคุได้ยินว่าหมู่ว่าปลาไหลว่าซั่น น้องไอ้หาคุเลย หึ มีบ่ สิได้ในหั่นล่ะ อืม ยำไปยำมามันสิออกอยู่ดอก ใส่ใส่เอาเอาลงลงลงนั่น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 โอ้หลายโตหลายโตน่ะลุงนุ่นลุงนุ่นนั่นนั่นนั่นอยู่หันละโตอยู่ในหันละ
เอา
เห็นอยู่
เปิด
แม่น
มันเฒ่าแล้ว
กล้องก็ได้
แม่นแม่นเปิดแล้วพี่น้อง
มันเฒ่าแล้ว
<laughs> เปิดแล้ว
โอ้ยเย็นบ่ทันมัน
เฒ่ากระด้าง
มันอยู่ในผดังละ
เพราะว่ามีแต่โปะโตเป็นตลอด
ใครอยู่มันอยู่ในผดังอยู่
ก็มีแล้วพ่อคัน
เฮ้ยพี่น้องกำลังกันนั่นเด้อพี่น้อง กำลังมีรุ่นแล้วกำลังมีรุ่นแล้ว
ไปแล้ว
รอสักครู่พี่น้อง
รอสักครู่
<laughs> รอสักครู่ ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เอาตอนนี้กัน
เสียดึงแฟงสั้นแม่มัน
อ๋อพี่น้อง
แม่น้องมันสิลากกันดู
เฉียดบักชีกเบิ
ปลาข่อยเลย
ดสาบลาบอยู่พุ่นน่ะโอ้โห
หลายคักหลายเนี่ย
เฉียดพี่น้องเฉียดเอ้ยเอาเอามันนั่นหลายอยู่หลายอยู่พุ่น
ยังหมุนดินปลาไหล
ใกล้แล้วเด้อพี่น้องใกล้แล้ว
ไหลออก
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ได้รุ่นแล้ว
นั่น
เอาพุ่นปลาไหลน้อยก็หลาย ป้าพี่น้อง เอ้าไม่ยัง
ปลาไหลโดดน้ำ
ฮะ
ปลาไหลโดดน้ำ
ปลาไหลกระโดดน้ำได้สิฮะ
รวยๆไปแล้ว
ปลาไหลติดลงนั่น
เอาซื้อไปกัน
เอามา
ตายแล้ว
พี่น้อง
เอาลากตัวนี้ขึ้นไป
เอาไปพี่น้องบัดนี้ไปรุ่นน้ำกันเด้อจ้ะฮะคู่ติ คู่คู่ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
งูยังตัวใหญ่ถึงนี่
ฮะ ไหนล่ะไหนล่ะพี่น้อง ปาดงูในมันตัวใหญ่แท้เฮ้ยปาด
เอ้ย
ทั้งปลาไหลทั้งงูพี่น้อง
เดี๋ยว
ปาดบ้าปุ้ยบ้าปุ้ย
เออจะไป ปื้อรัวลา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 พี่น้องเอ้ยแม่มานี่
เครื่องแมงดา เอ้ย
เอ้ยแม่นหมดสาแล้วติวัยรุ่น
เอ้
เอ้าไม่ยังอ่ะ
ย
ไม่ได้ตอน
ห่วยห่วยอย่ามาใกล้ข่อยเด้อ
เอาแล้วแต่ไปสิเก็บเด้อข่อยบ่เก็บ
มาจับทางพี่เด้อ
ป้าดพี่น้อง
จับไปเออพี่น้องเอ้ย
เอาจับไปถ่าซื่อ
ทำดึงมันถึงทางระวังงูเด้อ
มีหอนแมงดา เออ
ๆ เฮ้ย
ยอดแต่ถือทางเลยเด้อ
เอ อดูดาดูดาอยู่
เอางูนี้แน่บ้าปุ้ยนั่น
ใส่
สองตัวสามตัวเอาไป
ป้าพี่น้องเอ้ย
คุ้มได้งานนี่
พี่น้องพี่น้อง
บ้านงูแม่จังได้ตัวใหญ่หรอกแท้
ป้าพี่น้องเอ้ยปลาไหล
แล้วแม่กินเอางูออก
ตัวบักใหญ่แม่ว่าสิน
เดี๋ยว
เออ
ย่านยาย่าน
แพ้เดี๋ยว
เอ้ยยาเด้อบ้าปุ้ย
เออจับอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเอานั่นออกก่อน
อย่าโยนใส่หญ้าเด้อติ
เดี๋ยวพี่น้อง
ถือเยี่ยนี่ป้อไปน้ำอีกเด้
ไอ้ปลาไหลมันลังไปอยู่น้ำกันแม่มันสิน
อย่าอย่างมีเลี้ยงเด้อติ
เอาแมงดานี่
เดี๋ยวจะเอางูออกเอางูออกก่อน
พูนขังอยู่พูน
เราปล่อยให้ไปอยู่น้ำกันเลยแม่มันสิน
ป้าดพี่น้องเอ้ย
แม่มันสินให้มันไปฟ้อนกัน
เดี๋ยวจะมางูจะมาปลาไหลอยู่จังไดบุพี่น้อง
สั่นลงเนี่ย นี
แม่
แม่กิน
่บอกพี่รุ่น
ให้มันเป็นฟ้อนกันแม่มัน
มาเห็น
โอ้ยขอบ้านในนั่นเด้
สิน เอาเอานั่นออกเราเห็นฟ้อนกันอยู่หม่องเดียว
ป้
สุดยอดเลย
เอ้ยพี่น้องเอ้
าดเดี๋ยวเราเหลียใจเหลียใจ
ย นั่งดานั่งดา
อ่อนสอดเลย
เอ้
คุ้มค่าคุ้มค่า
ยแม่เก็บเตากับหลายเพื่อแม่เก็บเตา
คุ้มค่าโอ้ยบังดูก่อน
เอางูออกก่อนนี่ไปเก็บแมงเตา
บังดูก็มือกล่องดิ บังดูก็มือกล่อง ลืมเข้าลืมเข้า
คุย
เอา
นี่บักใหญ่นี่
เอ้ยมาอีกแล้ว
ปลานั่นมาปุ้ยตัวน้อยๆมาปุ้ย
อ๋อ
ตัวน้อยๆเห็นไหม
ใส่
อ๋อ
นั่นนั่นเอาออก
เบิ่งแมววันศิลถือพี่น้อง
ปวดปวดปวดไป
ไปยงเลย
เอ้ยนั่นอีกตัวหนึ่งแมววันศิลเอาอีกนะ
เลย
โอ้ยแม่งได้นี่มาหาตอดขาคน
ใช่
เอ้
นี่
ย
ตัวน้อยๆนะออกอีกนะ
ป้าบเลย
มามาเบิ่งอันนี้ปะนี่หมดกันมาแล้วพี่รุ่น
แล้ว ยุขายุขาอีกตัวนึงอ่ะ
ขาป้าปุ้ยนี่
เพี่
นี่นี่ยุขาเอาออกนั่นแม่นี่
ไปแล้วพุ่น
เอ้ยพ่อน่ะ
เออนั่นละ
เอาลุงรุ่นโยนแม่งได้ข่อยสิว่าไง
นั่นละ เออนั่นพูดพูดพูด
เอ
บ่ดิ
อ
ป้าตัวนี้ตัวใหญ่ค่ะ
เพีย
เฮ้ยเพียเพียเพีย
ผู้ใดคือบอกดีแถมแย่งแย่งใส่เบิ่นเพิ่นเนี่ยเพิ่น
เพีย
แม่
คือบอกดูก็มูเดี๋ยวเตียง
ลุงรุ่น
แม่วันศิล
ยามาแต่ต่ำๆเนี่ย
แม่จะเต่ากันหลายเด้
นั่น นี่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 
โอ้
พี่แม่
ตัวนึงลุงรุ่น
ยอย่าโยนไก่
พ่อน่ะ
ลุงรุ่นตัวนี้ออกมานั่นนั่น
ไรยายา
บ่ลุกอ่ะ
มาเอา
เอาทิมไกลๆ
ใช่
เอางูออกหมดแล้ว
นะยายัน
ป
ใช่
นี่เพียแม่
าด
โยนไก่ไรยายาน
ไอ้ปุ้ยไอ้ปุ้ยเพีย
ไอ้ปุ้ยเอากล้องให้ยา
โอ้ยพี่น้องเอ้ยแล้วเบิ่งแน่
มึงจะเต่ากันหลาย
เอาออกหมดแล้วสิบ้าปุ้ยป้
ฮะ
บ่มีปลาคอให้เก็บเลยพี่น้อง
าดพี่น้องเอ้ย โอ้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 ปลาไหล
มึงเนี่ย แม่จะเต่ากันหลาย
ปลาไหลจังไดมาหลายคักหลายแน่แต่
สุดยอดอีหลี
เดี๋ยวไอ้ปุ้ยไอ้ภาพ
พี่น้อง
ฮะ
เออ แม่นหยังพี่น้อง
ปลาสามตัว
ปาดพี่น้องเอ
โอ้โห้
ยลงแน่ลงแน่
อ๋ออ๋อไม่ได้ที่ตอนนั้นปลาไหล
ปาด
เอาขึ้นเนี่ย
ปลาไหลปลาไหล
เอาไล่ออกแล้วไล่ออกแล้ว
มันประมาณจักโตนี่เหรอบ้าปุ้ย
ฮะ
มันประมาณจักโตนี่
สองโลขึ้น
เอาเอาผู้ใดท้ายถือเอา
ประมาณ
นับโตนับโต
สองโลขึ้น
ว่าไอ้มึงว่าปลาไหลหน่อยกี่ปลา
โต
โอ้
ไหลไง
โต
ยลงแน่
เอาเอาไทยไทยพี่น้อง
หลายคักหลายคักพี่น้อง
คลิปนี้สิให้พี่น้องไทยอัน
ว่าปลาไหลไม่จักโตติ
ปลาไหลจักโตแล้วบัดนี้
เดี๋ยวเขาจะไปนับติแม่มันสิน
แม่น
โอ้ยเดี๋ยวก็
นี
ก็จังไปนับ
อย่าเฟิ่มไทยไทยพี่น้องเพื่อนไทยพี่น้อง
่
อ๋อ
ก็จังว่าล่ะฝาที่สองก่อนเด้อพี่น้อง
ฝาดที่สอง
เมิดเมิดซะกัน
เดี๋ยวที่สรุปให้เบิ่ง
เอาให้หมดก้อนนี่นี่พี่น้องนับไปแต่ฝาดนี่ละ
แม่น
เฮามีสองคู่บ่
หลายคักหลายแน่พี่น้องเอ้ย
มีสองคู่เอาคู่หนึ่งใส่หอยตั้งหาก
สองสอง สองคู่ปาด
ยังสองสอง
โอ้ยวัน
คือ
คู่อันปะ
บอกเลข
วางสั่น
คู่คู่คู่ไม่สองคู่โอ้
สองสองปัดวะ
เอ
เก็บอีหยัง
้ยเขาก็เห็นเนี่ยมันหลายคักหลายเนี่ย
ผู้เก็บบกหอยกับแม่งจะเตาใส่ตั้งหากเอามาใส่
เอา
ป้าปุ้ย
เบิด
จับเลย
เก็บป้าปุ้ย
เอาพี่น้องมาเนี่ยเฮ้ยแม่มันสินเอาหมดยกเราตีนี่หมดยกเราพี่น้อง
อืมยกที่หนึ่ง ยกที่หนึ่ง อือโอ้ปลาดุกหน่อยก็จะมาเงียงอย่างเดียว
อี เอา
หางเงียงมันนี่เปียงค่อยจับเลยไหม
มันยังคือเออ นี่ตัวหนึ่ง
ปาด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 พี่น้องเอ้ย
โอ้ตรงกับปวด
บาทเดียวบาทเดียว
เอาปลาดุกใส่ใส่นี่
ใส่พุ่นละ
คุ้มค่าเลย
คัดกัน
ใส่ใส่น้ำกันนี่ล่ะ
เอาจับใส่ให้มันนี่
แต่ว่าบ่แล้วเงียงปลาดุกก็หักออกเดี๋ยวมันสิไปปักปลาไหลเฮา
จับใส่
ไม่เก็บเต้าแหมพี่น้อง
อันเขียดกะไหล แมงกีเต้ากะไหลเอาแมงกีเต้านำเด้อ
หมกอยู่ตรง
เอาอยู่
จ้าจ้าโอเค
อย่าแต่ปลาไหลเนี่ย
เอาปลาไหลออกก่อนเดี๋ยวสิเก็บแมงจีเต่า
เดี๋ยวเก็บ
เก็บแมงกีเต้าเมียปนน้ำ
เอาปลาไหลออกง่าย
พี่น้องแมงดาก็มี
ป้าดเขียดบักขี้เค้กเอเล่
ปนใส่แมงดาพอดี
แมนแมงดาไปปน
อยู่บัดนี้พี่น้อง
ใส่สวยเลยเปียงเฮาไหม
ใส่กัน ปาดปนหยังปน
ปนหลดเป็นหยัง
เนาะ
แมงกีเต้าอ่ะ
โอ้เจ็บเต้า
เออ
เอา
ปนกับ
มีกี่เต้ามี
ได้ปลาไหล
ปนจ้า
กี่เกียด
คือสิปนแมงกีเต้าสั่น
เอาอยากกินไม่เจ็บเต้านี่ละ
ปลาไหลก็เอาไว้นี่ละ
ติ
โอ้โหเป็นตาเสียบเลยเด้อคนนี้กี่เต้าใส่กับแมงดามันก็เป็นตาเสียบเลย
อุ้ยผู้ใดอยากได้เขียดนี่พี่น้อง
เอ้ ยมาเอาเด้อพี่น้องเอ้ย
เนี่ยหลายคลิปนี่ละเสียไทยปลาไหลอ่ะ
ไทยปลาไหลว่าได้จักโตเนาะเอ้ยให้มันจมอีกจักฝาดกันเด้อพี่น้องจังไทย
ปลาสองสะกัน
อืม
ตะเคียนอยู่แต่หมกหมกน้ำในเปียง
โอ้ย
เอาเอาก่อนหันปลาไหล
เอาเอาจับเอาจับเอาปลาแมงกีเต่า
มาตำกันพี่น้องเอา
แมงกีเต่า
เอาบัดนี้
ให้พี่น้องเบิ่งอีกจักเทียนะ
พี่น้องสิได้ฮู้ว่ามันจักโตเนาะ
ยังค่อยเก็บปลาไหล
แม่นเอานะเบิ่ง
กะประมาณเอาเด้อพี่น้องกะประมาณเอาเด้อนี่รอบแรกรออีกรอบสองจ้ะรออี
รอบแรก
ยามนั้นสินับ
กรอบสอง
นับไปเบิ่งว่าติ
ขู่มา
จ้า เดี๋ยวสินับให้เบิ่ง
หางหางเงียงเลยปลาดุกหางเงียงเลย
หักแล้ว
ใส่นี่เลย
คุคุ
ผิดแต่บ่ได้มีมีดตัดเล็บเนาะครับ
ป้าด
เอาใส่คู่หน่อย
พี่น้องเอ้ย
เอา
เอาใส่
แมงกีเต่าแมงกีเต่า
นางลงเลย นางลงเลยสิจับอันเอาปลาดุกหักเงียงใส่กันมันสิ สวย
เอา
ทำ
ไปยังต้องจังต้องหักอย่างลุงนั่น
มันจะไปปักปลาดุกไหม
ปักปลาไหล
โอ้ปักอันปลาไหลโอ้ย
เอาใส่น้ำแมงกีเต่าก็ได้ตัว
ฮะ
ใส่น้ำแมงกีเต่าก็ได้
บ่โอ้ยคนละมันได้ใส่กันแล้ว
ตี
หมูบ่มีเก็ดใส่น้ำกันหมด
เอาหางไปใส่ที่นี่
เอา <laughs> โอ้ยพี่น้อง
เขาคนเคย
โอ้ยพี่น้อง
มันมัน เอาออกเจ้าแม่มันสิ้นน่ะเฉียดบักชิกอะ
อย่ามาแย่งตำด้วยคือปลาไหล
ฮะ
เห็นปลาไหลตัวเก่าดิติ
พี่น้องเจ้าสิย่างใจแน่แล้วแนมบ่เห็นกล้องแล้วแนมแต่ปลา
ยังนี่แจ้งที่ขอมเลยติ
ปลาไหลแต่หลายปีเลี้ยงก็บ่
ปลาไหล
เนี่ยมันคือกบง่ายวะ
ใหญ่
บ่บ่เป็นจังซี่เด้อบ้าปุ้ย
โอ้ยโห
กบอ่ะ
เรียกอะไรก็ยังเรียกซ้ำเก่าอยู่ติ
เอา โตงามโตงามพี่น้องโตงาม
เลี้ยงวันใดก็ซ้ำเก่าอยู่ปลาไหลตัวนี้
เอาละโอ้เอาละโอ้
หลายปีแล้ว อยู่ในสาเขา
โอ้ย ต้องบอก
อ่อนว่าหัวมันเวลาพี่น้อง
โอ้ย
ไงตัวมือมันจะเอาไว้ยังไงไว้ คือภาษานกระตา
สิบ่ได้
ห้าไว้สิ
สิบ่ได้เอารถอยู่สูงน้ำก้นสิติ
อืม
กันมันใหญ่ขึ้นจะมือติ
เอาไปเก็บแน่งแต่แล้วเรื่องปลาไหลอ่ะ
งาน
เออ
อืม
เอา
เดี๋ยวไปใส่ทางไหนซั่นเด้
แม่งจะเตาใส่น้ำ
พูน
ใส่
กันเลยติ
ทางพุ่นก็บ่หมดเด้แมงจีเต่าพุ่น
ละพี่น้อง
โอ้แต่แต่เลี้ยต้นเกียรติแต่
เอ้ ยมันมันมัน
หงายท้องจะได้จะได้อยู่
ไปเอาไปเอาแมงจีเต่าทางพุ่นก่อน
มองนี่เป็นห้อง
ทางไหนไปเจ็บไม่กินเตาทางพุ่นเอาไปกันไป
เขียดก็เขียดมันออก
เอาฝาดสองเด้อพี่น้องฝาดสองจ้ะ
ดึงไล่มา
เอาไอ้ปุ้ยทางนั้นไอ้ปุ้ยขึ้นหน่อยแท้
มามามา
เอาดึงไล่ข้างล่างมาก่อน
มันมาหลาย
อย่าให้อย่าให้
เอา
อย่าให้
ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
อย่าให้นะมันไก่คำมาเด้
อย่าเฟิ่มอย่าเฟิ่มอย่าเฟิ่ม อย่าเฟิ่มให้ให้กัน
อย่าให้กัน
มามามา สามัคคีคือพลัง พี่น้อง เว้านำได้แม่ล่ะมันเว้าเลี้ยงสามัคคีคือบ่เว้านำ <laughs> บอกว่าบ่ให้
บอกว่าท่านใดแล้ว
บอกว่าบ่ให้ให้ให้กัน
ไม่ได้ให้เสียงดัง
อืม เสียงดังซื่อๆติ มามา
ดึงไปอีก
ฝาดสองมาลุ้นน้ำกันเด้อพี่น้องว่าสิได้หลายบ่บัดนี้อืม
เด้อพี่น้อง
อืม
เอาไปอีกพุ่น
ไปทางไหน
มันจังขึ้นง่าย
โอ้ไปไปแจนั่นซะบ้าปุ้ย
เออไป
เฮาลากไปแจนั่นจังสิขึ้นง่าย มา
แม่น้องไฟบ้านมัน หน่อยปวดบ่แล้ว
มองนี้มันสิขึ้นง่ายกว่ากัน มันหน่อยปวดบ่ว่าติแล้วว่าฝาดมันหน่อยติฝาดเนี่ย เดี๋ยวอีกฝาดใหญ่อยู่ โอ้ยใส่ละใส่ละพี่น้องโอ้ยปลาไหล เห็นบ่บ่ปุ้ย
นั่นนี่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 ลงมาแล้วลงมาแล้วนั่นน่ะนั่นน่ะยุคขา
ใส่ ใส่ใส่นั่นนั่นนั่นเห็นแตะหัวน่ะเห็นแตะหัวโอ้ยโอ้ยโอ้ยนั่นนั่นนั่นพี่น้องเอ้ยได้แล้วได้แล้วคู่เฮาเด้
เหยียบ
เอา
เอาโอ้ยนั่นมันสิขึ้นมาแล้วเนี่ย
เราได้ปู
เฮ้ย
มันจะเดินขึ้นไปหันละเด้
มันขึ้นมานี่อีกแล้วลุงนุ่นมันสิออกเด้นี่ลุงนุ่น
นี่ล่ะ
นั่นนั่นนั่น
นี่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 
ใช่
นี่มันขึ้นมาอีกแล้วลุงนุ่นน่ะ
นี่ล่ะ
นั่นน่ะขึ้นมาหันละนั่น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 ละแม่น
เอาใส่กูไว้ขึ้นนะ
เอาคู่มา
ปลาไหลเต้นดงเลยเนาะ
เอา น้องคู่คู่คู่
ความงาม
หมันแล้วพี่น้องน่าสิมีรุ่นอยู่ฝาดนี่ก็เลย
มันออกจากก้อนไหนบ้างหัน
ก้อนนี้ละ เอาพี่น้องใกล้แล้วเด้อพี่น้อง
ไหลไง
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
มียืนบ่
มีปลาไหลใหญ่พะนะพี่น้อง
ยืนบ่
ถ้ารุ่นน้ำกันเด้อจ้ะ
คลิปนี้แล้วพี่น้องสิได้
ฮะ
ได้รุ่น
รุ่นกัน
ได้รุ่นแท้ๆแล้วบัดนี้นับไปเด้อพี่น้องมีจักโตแล้ว ได้รุ่นแท้ๆมาเนี่ย เออแต่ว่าสินับชนะบ่ล่ะฮะ
นับตัวผู้ใดจับขึ้นเท่าใดก็ค่อยนับตัว
พูดแล้ว เออ
จับใส่คูใส่คูเท่าใดเอ่ยพญารุ่นเท่าใดนอ
อืม
มาคุยเท่านั้นเท่านี้ก็
ได้ผู้นั้นได้
ว่าไปตัว
เร่งไว้
จักโตผู้นี้ได้จักโตเนาะติ อืม เอาคือคือไปอยู่ทางพุ่นหมดที่นี่พี่น้องทางพี่ผู้ใดสิหลักมาทำไม
กูได้สิล่ะ
หลักผู้เดียวไว้ตินะ
เดี๋ยวเด้อ
อืม
ไอ้ตัวแล้วแข็งแรงยังยังนี่
อืม พี่น้องมาเด้อพี่น้องมาลุ้นน้ำกันมื้อเนี่ยปาดคือรวยๆอยู่แต่ที่นี่
เอาไปบ้านสูง
ปาดปาดปาด มาขึ้นมา มา
โอ้ปลาไหลเห็นดุงดังดุงดังอยู่นี่
เอ้ยเป็นไง
โอ้นี่ละ
เป็นไงเป็นปาด
ของแท้เลยบัดนี้
โอ้ยพี่น้องเอ
โอ้ย้
ยปาดปลาไหลใหญ่
โอ้
มา
ปาด
นี่หอด
ใหญ่
ปาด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 
แมงดา บ่ปุ๋ย
ปาดบ่ปุ้ย
ให้จับเสะถอไว้ติ
ปา
เอาไป
ดพี่น้องเอ้ยปลาไหลใหญ่
ใส่เอานั่นมาเอาเนี่ยมันใส่มันเก็บเต้าน้ำ
โอ้
เดี๋ยวงู
ไหนล่ะแม่มาสิน
เนี่ยงูเอาไปนะ
เอาไปปุ้ยเอาถังมาเนี่ย
เอาถังมาถังมาปาด
เอา โอ้ปลาไหลนี่
พี่น้องเอ้ย
แน่นอนอยู่เนาะ
ปลาไหลเด้อพี่น้อง
ปลาไหลปลาไหล
น้อยใหญ่ก็นับเอาเด้อ
พุ่น นับเอาเด้อว่าสิได้จักโตพี่น้องมาลุ้นน้ำกันอื้อ
เอา
ที่ตมติดตาเอาเอา
เอา
ปาดนั่นนั่นแม่มันสิน เอ้ยพี่น้องเอ้ยเป็นตาหมานคัก
หัวตำกันอีกแล้ว
หากินมันต้นหัวตำกัน
โอ้ยพุ่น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 น่ะเอ้ย
โอ้แน่นอนแน่นอน
พี่น้องพุ่นน่ะ
นี่ยังเขาตายยาสิ
ตัวที่ได้ยาที่เสียวงูให้ที่ปลา
ที่ได้หยังนี่เด้อพี่
พี่น้องพี่น้อง
น้ำปลาไหล
น้อง
ปลาน้ำปลาไหล
เอ้ยได้อีกแล้วเด้อพี่น้องนับไปเด้อนับไปเด้อจ้ะ
สั่นพี่น้องสั่น
นับไปเด้อสั้นหยังเห็น
สั่นน้ำงู
ได้หลายเนาะ
เอา
<laughs> พุ่นป้าดพุ่นพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
นี่ตัวนึง
โอ้งาม
อันนี้ตัวหนึ่งพี่น้อง นี่มันสินได้จักโตแล้วนับไปเด้อจ้ะ
เอา
เดี๋ยวเราสิไปใบรุ่นนับกัน
จ้ะ
หลังคลิปจ้ะหลังคลิป
ดู
เบิ่งไปเรื่อยๆเด้อพี่น้อง
หลังคลิปบ่ได้ต้องต้อง
คลิปลาคลิปกินเขา
บ่
คลิปกินข้าวจั่งสิอั่น
นั่นละก็สิจบคลิปจังสินับนับถือตัวว่าได้
ให้คำตอบได้เด้อพี่น้อง
สรุป
จักโต
ให้เบิ่งว่าจี
แม่น
เอาหอยน้ำเด้อ
จบ นั่นพี่น้องอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวเบิ่งไปจนจบเด้อพี่น้อง
สรุปให้เบิ่งก็สิ
ไป
นับน้ำกันไปเรื่อยๆมาได้จักโตมันนี่เก็บ
เบิดไปโอ้ยมันกินเตา
รุ่นรุ่นรางวัล
แมงติดขี้เต่า
อืม
วัยรุ่นลังมันถ่ายคลิปเด้อพี่น้อง
เพิ่นว่ารางวัลหยังล่ะเพิ่นประถาม
กระเป๋ากระเป๋าจ้า
โอ้กระเป๋าคือเก่าติ
แมน
กระเป๋าอีสานมาดูหน่อย
กระเป๋าอิสานบ้านดงน้อยล่ะพี่น้องงามงาม
มาบัดนี้ ฮอดเวลาแม่น้องไผ่เก็บแล้ว
กระเป๋าเอาเจ็บ
แมงจีเต่า
สิไปนับ
ฮะ
สินับอันนั้นคลิปกินข้าวพุ่นนี่พี่น้อง
คลิปกินข้าวแมนคลิปคลิปนี้ท่านนับแต่ว่าพี่
อืม สิสรุปอยู่พุ่น
แม่น
น้องเบิ่งไปให้มันจบ
จะหูยาวๆติ
แมนเบิ่งไปยาวๆให้มันจบว่าเฮาได้จักโตจ้ะ
นับเบิ่ง
อืม
เตะเบิ่งกันหน่อยลุงนุ่น
พูด
ป้าดสองรอบเลยนี่พี่น้องสองรอบป้าดใกล้สิเครื่องถังแล้ว
แน่นอนดี จะโตผู้ใหญ่ๆ
เอ้ ยแต่มัน
เอาหมานอยู่เดี๋ยวอีกวันหนึงบ่นี่
อันนี้บักหอยพี่น้องอันนี้บักหอยกับแมงกีเต่า
อืมว่านั่นคือไปพุ่นแล้วนี่นี่
ใส่ล่ะ
พุ่น
เดี๋ยวอยู่ว่าพี่คอยดึงมา
เดี๋ยวไปดึงมาพี่
เอาก็ไปหอดพุ่นแล้วพี่น้องอันนั้น
ปลาไหลดันไป
เดี๋ยวนำเอานำเอา
ปลาไหลขึ้นขี้มัน
อะไรดัน
อันนั้น
บาทสุดท้ายเด้อพี่น้องบาทสุดท้ายจ้ะ
อีกสามดึงแกนไปนะให้มันเป็นสี่เหลี่ยมไง
ฮะ ดึงแจไดบ้าปุ้ย
นั่นละ
นี่ติโอ้ย
เอาละเหยียบลงเลยป่ะ
เอาเหยียบลงเลยบัดนี้เหยียบลงเลย
ไปทางนั้น
<laughs> เอา ไปลัดเอาติบัด รอบสุดท้ายเด้อพี่น้องมาลุ้นนับกันบัดนี้ หมันหรือว่าหมัน เอาพี่น้องบัดนี้เออมันก็มานับกันหมดซุ่มหมดแซงเลยล่ะ พี่น้อง บาทสุดท้ายบาทสุดท้ายจ้ะ แม่ม ไหลมาหมดเลย
ลากเข้าไปเลยลากขึ้นไปเลย
หื
ลากขึ้นไปเลย
ดึงยาติหื
เอาแม่นสินตกบวกหยัง
บวกปลาที่แม่มันสินบวกปลา
อันนั้นไอ้ปุ้ยก็สิว่าจมน้องยาตู้
ดึงมันเลย
ดึงดึง ใส่ใส่ในในลงเลยลงเลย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 อยู่ใต้ผาดังอยู่ใต้ผาดังพี่น้องโอ้ยลงน้ำแล้วโอ้ยพี่น้องเอ้ยเฮ้ย
ที่ไหนดิ
โอ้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  ลงน้ำซ้ำตัวบักใหญ่ โอ้โอ้โอ้
มีอีกเด้อบ้าปุ้ย
พี่น้อง โอ้ย ตัวบักใหญ่มันแล่นลงน้ำ อ๋อพี่น้องมันลุ้นน้ำกันเด้อ บาทสุดท้ายปะนี่ มันหันบ่ทันซ้ำ
โอ้ยเสียดาย
ออกเสียดายหลายตัวครับ
ดึง
ดึง
อ๋อเกี่ยวกับเขา
ฮะ
ดึง
มา
โอ้เลยไหลเลยไหลอยู่ โอ้ดึง
หลายบ่ โอ้ยพี่น้องเสียดายบางหันสามตัว
เยอะ
ออกหมด
หนึ่งสองสาม ยิงหน่อยเนี่ย หนึ่งสองสามพอที
อืม พอ เปิดเบิ่งกันนะบัดนี้
โอ้มันจะเตา
พี่น้องมาลุ้นนับกันเด้อจ้ะ ออกสามตัว
เอา
ไม่ได้นับใส่กันเด้อพี่น้องสามตัวนั่น
อ๋อมันจะเตากลับอีก
บา ด
ทั้งแมงดาทั้งแมงกะเตา
บาดบัดนี้โอ้ย
ไม่เอา
มันยังแม่มันสินนั่น
โอ้มีหอดปลาดุกบ่ดิ
งูพี่น้อง
อุ้ยแมงดา
แมงดาเอาแมงดาเนี่ย
เอาขวดน้ำ
อ๋อ
งูพวกงู
ทั้งงูพี่น้อง ไม่ยัง แม่บัดนี้
แมงกะเตากันหลาย
พี่น้องเอ้ยพุ่นพุ่นปลาไหลอะหมุนอยู่ในพุ่น
ปลาไหลก็มี เพียบพี่
ปลาพุ่น อือเอานั่นจับเอา
เอา
เอามาใส่มันจะเตาได้ไหม
พี่น้องนั่นเด้อตัวหนึ่งพี่น้องนับไว้นับไว้ ป้าดเพียพี่น้องป้าด
อ้าสองสองสุกบอยู่
เพียเพียแม่ว่าสินมาจับทางนี้
สองไปแล้ว
เอ้ยฝุ่น ศพลบอยู่พี่น้อง
ไปเอา ไปเอา
เก็บปลาไหลเก็บงูก่อนเดี๋ยวยังสิเก็บยังสิเตา
ป้าด โอ้จังสิคอยเก็บมาเก็บ
ปลาดุกปลาดัก
ปลาดุกก็มี
โอ้ไปแล้วพุ่นลุยลุยพุ่น
โอ้ยพุ่นแม่วัดศิลโอ้นั่นนะแม่วัดศิลออกไปหาแม่วัดศิลนั่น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 
พุ่นพุ่นกลางคู่พุ่น
นั่นนั่นนั่นหางคู่นั่น
เบอร์
นับไว้นับไว้พี่น้อง นับไว้โอ้น่ะตัวหนึ่ง
นับเด้อพี่น้อง
นี่ นี่บ้าปุ้ยนั่นนั่นเฮ้ยนั่น
แม่มันสิจับจักโต
เห็นแต่หัว
เบาปุ๋ยจัก
ต้องข่าวเบิ่งว่าติ
ฮะ
โต
ปาด
ปุ๋ยให้รุ่นจักโต
โอ้ โหพุ่นลงนั่นลงนั่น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 ปาดทั้งปลาดุก
อือแต่คนอดเลย เพียเปิดขึ้นแต่แนวเดียว
ปาดพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะพุ่นใส่แม่วัดศิล
เอ้
นั่น
ย
อือ
เอ้ยพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นพุ่น
งูก็ออกมาพี่น้อง
โอ้แต่มันดูนะ
ปา ด
เอาปุ๋ยเอาเอา
ปลาไหล
อ๋อ
งูออกเนี่ย
ใช่
อ๋อจับใส่จับใส่ พี่น้องนับไว้นับไว้
ไว้รับไว้สิ
ว่าเอ้ยแม่วัดศิลจับซาๆเนี่ยพี่น้องไปนับว่าท่าน หือ เอา
สาบ่ได้เดี๋ยวมันมืน
ซาบ่ได้ติ
น้อยใหญ่เอาหมดเด้อพี่น้อง
เอาหมดเอาหมด
แม่งจะเต่านี่ตี
ปาดไม่กี่เต่าก็ย้ายมันหนีเด้อ เอาไว้
ใหญ่มันหนีเลยตี
<laughs> แม่นสิจะนั่นนั่นนั่นลุงนู่นนั่นนั่นนั่นตัวนึงนั่นนั่น
ใช่ล่ะ
ทางนี้หมดไป
ตัวพองามๆนี่พี่น้อง
เก็บ
ปาดตะมันคัก
ดีตัวนี้มัน
เอาโอ้ยบ้าปุ้ยไม่
ฮะ
ไม่ยัง
ยังนั่นนะไม่ยังตัวนึงเนี่ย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 
ปลาไหล เออปลาไหลเลย
เฮ้ย
<laughs> เอาจับเอา
คนให้
นับไว้พี่น้องนับไว้
ปีน
ปาด
คือกูว่านี่
เครื่องขู่บ่เฮา ปาด หื
โอ้ยอดเที่ยวนี้หลาย
หอบออกทีลานหอบทางไปทางพุ่นล่ะเดี๋ยวมันออกมันสิได้บ่ลงสา
เที่ยวนี้หลายอยู่ดิเนาะ ยอดปลาดุก
ปาดปลาดุกก็มีพี่น้องแมงกีเต่าก็หลาย
ดาไหมฮะ
เอ้ย
แมงดาก็มี
กีเต่าก็หลายพ่อแมงกีเต่า
แมงดาก็หลาย
อืม
อืมเสียงปลาไหลห้องแอ๊กแอ๊ก
เอ้า สานี่มีสุแมงเนาะ แมงดาแมงกีเต่า
แม่งละ
แมงง่ำ
แมงหัวงัวแมงหัวงัวก็มีพี่น้อง พุ่น ปลาก็มีปลาไหลก็มี
แม่งเต้านี่ขักอยู่
อืม หมานหมานพี่น้องมื้อนี้
คงมาเจ็บมันเก็บเต้าอีกข้าวกัน
หมานคัก แมงกีเต่าก็มี
โอ้มันเป็นปลาไหล
อุ้ย
นี่เบิ่ง
เอาเลยยาที
<laughs>
งูงูเอาเลยยา
น้องเอ้ยเพิ่นน่ะแมงกีเต่า หมดไปปลาไหลเฮา
ยอดไข่
อ้อม
ฮะห้อมแล้วติ
อ้อมอ้อมแล้ว
ในหันหมดไปบ่ปุ้ย
เงานี่
ลื้อเบิ่งกันน่ะ
ท่านสอบคักเด้
ท่านในสอบอยู่
เอาแม่งเก็บเต้าอีกข้าวกัน
ปลาดุกไหม
ซอกเอาซอกเอา
กูไปว่าท่านใดกูเพื่อนน่ะ
ฮาพี่น้องเอ้ย นับไปเด้อพี่น้องพุ่นน่ะเครื่องคู่เฮาแล้วเครื่องเครื่องถังเฮาแล้ว อ๋อ
อ๋อ
อือ
แม่ง
แมงกีเต่าก็พ่อแมงกีเต่าพี่น้อง
เต้าอีกข้าวกันเต้าไหล
นี่บ่ป้าปุ้ยอันนั้นป้าปุ้ยนั่นนั่นเห็นนั่นนั่นอยู่พุ่นนั่นนั่นนั่น
โอ้ยแม่งดาขึ้นคักนอนนี่เนาะ
ใช่
นั่นในหันละเห็นตัวหนึ่งอยู่ รวยๆเขาหันละ หรือเบิ่งหรือเบิ่ง
คักบ่คักกับมื้อนั้นล่ะ
เห็นบ่
ใช่
นี่โห
นี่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 อ๋อตัว
คักเลย
เอาเนี่ย
บ่ใหญ่อือตัวน้อย น้อง
คนใส่อันนั้นแก้วแมงดาพอหน่อยแหม่พี่น้องมื้อนั้นนะ
เที่ยวเป็นคักเลยจี
ปนแม่กีเต่า
เอ้ยแม่น
แซ่บ
โอ้ย
ย่าก็ได้กินน้ำอยู่
ว่ามันคักอยู่
สุดคักสุดเนี่ยย่าได้กินอยู่เด้เนาะ
เออ ได้กิน
นั่นน่ะแซ่บบ่
อือ
นี่เราออกรุ่นโม่
แซ่บ
โอ้
<laughs>
แต่โอ้ปูมันคือน้ำมันคือน้ำแม่น้องไฟแล้วนั่นปลาไหลปลาไหลปลาตัวบักใหญ่
หา
พี่น้องนั่น
หาผู้ใหญ่
อีกตัวหนึ่ง
โอ้นั่นตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
ท่านในหมอดินมัน
ปลาสองตัวพูด
เอาแน่ปุ้ย
เอ้ยพี่น้อง
งูหลายพ่องู
งูบ่นับเด้อพี่น้องงูบ่นับ นับแต่ปลาไหลจ้า
อ๋อมันจิตเตา
เป็นนับงูครับยิ่งเนาะ
ขอไปปนทั้งสามตัวหน่อยเด้อ
ยัง
มันจิตเตา
เอาสิใส่น้ำหลายๆเอาติ สามตัวพี่น้อง
ก็เลยพูดเต่าสดดังโกโก้
โอ ย
คนสุดน้ำ
มันกันน่ะ ยังอยู่บ่บ้าปุ้ยนั่น
ข่อยถิ่มใส่หนีว่าซั่นเลย
ไม่เต้า
เอ้ยมันกี่เต้าก็หลายพี่น้องเอ้ย
มันกัดปลาไหลดิ มันกัดปลาไหล
ข่อยถิ่มลง
ฮะ
เดี๋ยวทำ
นั่นนั่นนั่นบ้าปุ้ยนั่นเห็นแต่หางเห็นแต่หางนั่นลื้อลื้อลื้อนั่นเห็นแต่หางมัน
มาหาฝุ่นดีๆ
โอ้มันเต็ง
แม่ลุง
ไป
กัน
รุ่นอยู่ไหนอ๋อนั่นนั่นไปแล้วไปแล้วหาแม่มาสินแล้วนั่น
ไปทางเอาไปแล้วไปแล้วทาง งูงู
นั่น
ถ้าบ่ได้กระมังมาเนาะกระทั่งมาสไลด์เต็งกัน
โอ้ปลา
ไอ้
นั่นนั่น
เดี๋ยวเขาเอาน้ำใส่ก็ได้บัดนี้
นี่ลุงรุ่นตัวหนึ่งตัวน้อยเอาไปปล่อยซะนั่น
เฮ้ย
นี่นี่นี่น้อยน้อย ปลาไหล
เอาปูไปแล้ว
ฮึ
โอ้ยนั่นนั่นนั่นแม่มาสิน เออนั่นนั่นนั่น
เอา เอาเอาเอา
พี่น้องเอาเอา
จับหยัง
อืม เลือนนี่มันก็ได้มาปุ้ยนี่ คอนี่
เดี๋ยวใจเย็น
ใจเย็นสุดท้าย
โอ้ยนั่นนั่นเห็นบ่
อืม
อืมมีหลีพี่น้อง โอ้ย
ไม่เตาหลายพ่อมีเตารอบฟันนี่เนาะ
หมานหมานพี่น้องมื้อนี้หมาน
คือว่าหลายอยู่ดิไม่เตา
หลาย แมงจีเต่าก็หลายเพราะแมงจีเต่า
ตัวน้อย
เข้าลงไว้อีกเขาจะพึ่งสาเพียง
น้อย
เอา
มาจมอีก
เอามาจมอีกติมันจังสิได้ปลาไหลจังสิบ่ได้
โอ้กักถึงเนาะ
ได้แท่งยากเนาะ
บ่ได้แท่งยากว่าติ
อืม จังสิบ่ได้ล่า
เดี๋ยวเป็นจุ่มไว้เนาะ
แม่น เนาะ
เดี๋ยวลงจังหน่อยดอกเอาลงไป
ปาด หมานหมานบักหอยก็เอาน้ำแน่เด้อนั่นบักหอยเฮา
จุ่มไว้นิดหน่อย
บักหอยไปแต่อันไปต้ม
เอาหมูขึ้นง่ายๆนี่แหละลง
กับตำบักหุ่ง
บ่ต้องต้องมีนั่นแม่
หมานพี่น้องหมานมื้อนี้
คุณแม่
หมานคัก เอ้ยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิเท
พุ่นเด้อสิไปนับวัน
สิเทพี่น้องเบิ่งเด้อ
กินข้าวพุ่นเด้อพี่น้อง
คลิปสองเด้อจ้ะ
คลิปสอง
เอ้ยนี่ก็บักหอยกับแมงกีเต่าเด้อจ้ะ
นับสู้พี่สู้น้องเบิ่ง
อืมทั้งแมงดาโอ้ได้หลายตัวนี่แมงดาเฮาเนาะ
ได้หลายอยู่เป็น้สิบโตพุ่นล่ะ
เอ ยพี่น้อง
คลิปหน้าพ้อกันคลิปนี้มีรางวัลเด้อพี่น้อง
คลิปนี้มีรางวัลเด้อจ้ะรอลุ้นน้ำกัน เอาบัดนี้มาลุ้นน้ำกันเด้อพี่น้องบัดนี้สิเทพี่น้องเบิ่งปลาไหลว่ามีหลายปานใด
รัดนี้ไว้ให้
นี่กี่เตาบ่ลุงน้ำกิน
ให้พี่น้องได้นับแม่กีเต่ามันสิหลายโพดพี่น้องปาดพี่น้องเอ้ย นับเอาเด้อจ้ะ
เรื่อยๆเลย
เข้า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 
ปลาไหลมีจักโต
เอาข้าว
นับเอาข่าวๆผู้ใดใกล้เคียงนั่นล่ะจ้ะบ่แม่นว่าให้ถูกเป๊ะดอก
อืม อืม
ผู้ใดใกล้เคียงที่สุดนั่นล่ะ
หารางวัลติ
สิได้
หารางวัล
นี่ก็
มี
ขอบคุณด้วยแฟนคลับสมองสมบัตินะครับที่ติดตามขอบคุณทุกกำลังแรงใจ
เดี๋ยว
เดี๋ยวหัวจักตัวเบิ่งคลิปต่อไปครับ
รุ่นมีจะอันจากรางวัลไทย
แมน แมนประเมินแล้วว่า
เดี๋ยวคลิปหน้าสินับให้เบิ่ง
แมน
อืม
ว่าอยู่นี่ประมาณจักตัวเด้อผู้ใดทายถือก็
ไทยถือไทยไก่เชียงที่สุดเนาะไทยก้อนหมูจ้ะ
แมน หารางวัลครับนี่ ประมาณ
หารางวัลเด้อพี่น้อง
นับให้ดีเด้อพี่น้องผู้ใด
เอาคลิปนี้มื้อนี้
เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งกันอย่าเฟิ่มมื้อนี้เด้อน้องรุ่นให้เพิ่นเบิ่งกันให้เพิ่นได้
เอาเบิ่งจะจ่อเบิ่ง ข่าวๆเบิ่งข่าวๆเบิ่ง
ข่าวเบิ่งเนาะพี่น้องป้าดพี่น้องเอ้ย
ให้เพิ่นรุ่นทางใดล่ะ
รุ่นแล้วเด้อพี่น้องทางหยังก็แม่ว่าสิแฟนเพจ
แฟนเพจคือเก่าล่ะพี่น้อง
แฟนเพจ Facebook
จ้าทางแฟนเพจเด้อจ้า
อิสานบ้านดงน้อยเด้อจ้ะ
จ้า
ครับคลิปนี้มื้อนี้พยรุ่นพร้อมทีมงานก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพี่น้อง
รุ่นทางเครื่องใช้ไฟฟ้าครับพี่น้อง
มาลุ้นนำกันเด้อจ้า
แฟนเพจ
มันอัน
เฟซบุ๊กเด้อ
แฟนเพจ
ไฟอิหยังออกมา
บ่แม่น YouTube
บ่แม่นทาง YouTube เด้อจ้าทางแฟนเพจจ้า
กัน